แก่นธรรม ธรรมบรรยายโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดยณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร ยี่สิบสอง ทำความเข้าใจเรื่องสติ แสดงธรรมกลุ่ม Natural Mind เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ปฏิบัติ สติในชีวิตประจำวัน คือรู้สึกตัวรวมๆทั้งตัว เหมือนที่เราอีกคนมองดูอีกคน ใช่หรือไม่คะ ท่านทรงกลด วันนี้จะมาสอนให้พวกเรารู้จักสติกันอีกครั้งหนึ่ง สติแปลว่า ความระลึกได้ แต่ไม่ใช่ระลึกได้แบบความจำในวงเล็บสัญญา ที่บางคนบอกว่า ก็ทำโน่นนี่นั่น ก็มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดนะ อย่างนั้นไม่ใช่ความรู้สึก ตัวอย่างแท้จริงแล้ว ถ้าเราหลงไป คนดูจะหาย พอดึงกลับมาเห็นใหม่ สิ่งที่หลงไปมันจะหายไป ถ้ารู้จะไม่หลง ถ้าหลงจะไม่รู้ บางคนทำกับข้าว ขับรถ ก็รู้อยู่ นี่คือการทำกับข้าว การขับรถ อันนี้ไม่ใช่สติ เป็นความจำว่านี่คือการขับรถนะ สติคือจะต้องรู้สึกตัวเหมือนตื่นออกมาดูใครอีกคนหนึ่งกำลังขับรถ ผู้รู้ผู้ตื่น นั่นไง เวลาเราหายใจเข้าลึกๆ เราจะรู้สึกตัวขึ้นมา ความรู้สึกตัวนี่แหละคือสติ คือทางสายกลาง คืออานาปานสติ ที่พระพุทธเจ้าใช้ตรัสรู้ในคืนวันวิสาขบูชา แต่สติที่ว่าไม่จำเป็นต้องหายใจเข้าลึกๆอย่างเดียวแล้วจึงจะพบ แม้ยืน เดิน นั่ง นอน ก็ทำความรู้สึกตัวได้ตลอดเวลา ในสติปัฏฐานสี่จึงมีเรื่องอิริยาบถจัดอยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่ว่าจะอยู่หมวดไหนในสติปัฏฐานสี่มันก็รสเดียวกันหมดนั่นแหละ คือสติตัวเดียวกัน ทำไมจึงเป็นสติได้ เพราะทันทีที่เรามองดูตัวเราเหมือนอีกคนดูขณะนั้น สติดึงจิตออกมาเป็นผู้ดู ถ้าไม่มีสติจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ แต่เพราะสติอ่อนไม่มีกำลัง สักพักจิตก็จะหลงไปเป็นผู้เป็นอีก เลยดูไม่ตั้งมั่นเสียที มันจะไปไปมามาอยู่อย่างนี้สำหรับคนทั่วไป แม้พระโสดาบัน พระสกทาคามีก็ยังไปไปมามาอยู่ แต่น้อยกว่าปุถุชนมาก ส่วนพระอนาคามีนี้ จิตไม่ไปไม่มา จิตตั้งมั่นอยู่กับรู้ตลอดเวลา จิตพระอนาคามีจึงเป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเป็นผู้ดู เราจะเห็นอารมณ์มันเกิดดับ เป็นการเห็นด้วยสตินั่นเอง อย่างที่ผมยกตัวอย่างบ่อย ถ้าเรานั่งในบ้าน เราก็ไม่เห็นตัวบ้าน ต้องออกมาข้างนอก นั่นแหละจึงจะเห็น การเจริญสติก็เช่นกัน สติเป็นตัวทำให้จิตหยุด หยุดดู ดูอารมณ์ต่างๆ ที่กำลังเกิด กำลังดับ ผู้ปฏิบัติ ตัวสตินี้เราสามารถแผ่ออกไปรอบๆตัวได้ไหม แผ่ให้รู้ออกไปกว้างๆ สัมผัสรู้สิ่งอื่นๆรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา แบบนี้เรียกสติไหมคะ ท่านทรงกลด สติจะต้องรู้อยู่กับที่ไม่แผ่ไป ถ้าแผ่เท่ากับส่งจิตออกนอก หลวงปู่ดูลจึงบอกว่า สตินี่คือ รู้อยู่กับที่ หลวงปู่ชาบอกว่า ถ้ามีสติมันจะหยุด หยุดอยู่กับรู้ หยุดเพื่อจะได้เห็น จะได้พิจารณาไตรลักษณ์ได้ ถ้ามีสติดีจริงๆ มันจะสงบ เยือกเย็น มีปีติอยู่ตลอดเวลา ที่มีปีติ เพราะกระแสอารมณ์ที่เร่าร้อนไม่สามารถเข้าถึงจิตได้ สติเป็นเครื่องกางกั้นกิเลส นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ กิเลสคือความร้อน เครื่องร้อยรัดทิ่มแทง กิเลสเข้าไม่ถึงจิต จิตก็เย็นสิ นิพพานจึงแปลอีกอย่างว่าเย็น